สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปัง christmas นะคะ panettone นะคะหรือ panettone นะคะไม่ต้องทำกันหลายขั้นตอนด้วยนะคะพักแป้งแค่รอบเดียว วิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาเตรียมในส่วนของผลไม้แห้งนะคะสามารถใช้ผลไม้แห้งได้ตามชอบนะคะอันนี้คือแครนเบอรี่นะคะ แล้วก็แอปริคอตนะคะใครจะใช้เปลือกส้มเชื่อมหรือ ลูกเกดก็ได้นะคะแอปริคอตเดี๋ยวเราหั่น แอปริคอตแห้งนะคะเราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะชิ้นเล็กๆเมื่อเราหั่นผลไม้แห้งเสร็จแล้วนะคะเทใส่ในชามค่ะ จากนั้นนะคะเราสามารถแช่รัมได้นะคะหรือน้ำร้อนนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานแอลกอฮอล์นะคะ แช่น้ำร้อนประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะจากนั้นนะคะเราจะสะเด็ดน้ำให้แห้งก่อนนำมาใช้ค่ะเราจะมาทำในส่วนของแป้งเชื้อนะคะ ใส่นมค่ะลงในชามผสมนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ผสมให้น้ำตาลทรายและน้ำผึ้งละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะยีสต์ค่ะ ผสมให้ยีสต์กระจายตัวเล็กน้อยนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ จากนั้นนะคะผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อผสมส่วนของแป้งเชื้อเข้ากันดีแล้วนะคะพักเอาไว้นะคะให้ขึ้นเป็น สองถึงสาม เท่าตัวในส่วนนี้จะใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะดูให้พองขึ้นเป็น สองถึงสาม เท่าตัวใช้ได้ค่ะ ใส่ไข่ลงในอ่างผสม ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทราย นมค่ะ จากนั้นผสมให้เข้ากันให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดี เปลือกส้มขูดเล็กน้อยค่ะ ขูดบางๆอย่าขูดจนขาวมากนะคะถ้าขูดลึกมากเนี่ยเดี๋ยวจะติดขมนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ น้ำตาลวานิลาค่ะ ใครไม่มีน้ำตาลวานิลาใช้กลิ่นวานิลาได้นะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ ผสมจนหมดผงแป้งนะคะ จากนั้นนะคะยีสต์ที่เราทำเอาไว้ค่ะ เมื่อยีสต์ฟูแล้วเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คล้ายๆฟองน้ำ นวดให้เข้ากันดีค่ะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ เราจะผสมให้หมดผงแป้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะนวดต่อด้วยมือนะคะ อืม แป้งแฉะติดมือบ้างนะคะ แต่หลังจากใส่เนยไปแล้วเนี่ย เขาก็จะแฉะขึ้นแต่ว่าจะไม่ค่อยติดมือแล้วนะคะ สำหรับคนที่นวดมือนะคะ สำหรับใครที่นวดเครื่องนะคะ นวดจนขึ้นฟิล์มได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเนยค่ะ ใช้เนยนิ่มนะคะ สำหรับใครที่นวดมือเอาเนยลูบมือก่อนนะคะ ก็จะไม่ค่อยติดมือ จากนั้นนะคะเราจะนวดจนขึ้นฟิล์มเลยนะคะ สำหรับใครที่นวดมืออย่างน้อยโดจะต้องเนียนดีนะคะ ไม่ฟิล์มไม่เป็นไรแต่โดจะต้องเนียนดีนะคะ สำหรับใครที่นวดเครื่องก็นวดจนฟิล์มได้เลยนะคะ นวดมือใช้นวดสลับฟาดนะคะ ก็จะขึ้นฟิล์มไวหรือเนียนไวนะคะ นะคะ ใช้ดึงแป้งแล้วก็พับทบพับทบไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนนวดมือก็จะง่ายหน่อยไม่ค่อยติดมือเลอะเทอะนะคะ มันนวดไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จับฟาดด้วย แบบนี้นะคะ ยกฟาด นี้นะคะ เขาก็จะฟิล์มเนียนดีนุ่มดีแล้วนะคะ ตอนนี้แป้งยืดหยุ่นนุ่มดีแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ผลไม้นะคะ ยกแป้งออกจากโถเลยค่ะ สูตรนี้นะเราจะพักแป้งแค่รอบเดียว เปิดแป้งค่ะ ดึง ขยายแป้งให้ใหญ่ๆนะคะ อ่า ไม่ต้องรีดก็ได้ เดี๋ยวเราจะใส่ผลไม้แห้งนะคะ ที่สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ลงไปทั้งหมดเลย จากนั้นพับค่ะ มันจะพับ เข้าไปแบบนี้นะคะ พับแล้วกด ดึงแล้วพับ ดึงแล้วพับนะคะ ดึงแล้วพับ อ่ะเขาจะมีแตกฉีกบ้างปกเป็นปกตินะคะ ไม่ต้องอะไรมาก กดค่ะ อืม นะคะ ดึงแล้วพับ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะรวบให้เป็นก้อนเลยค่ะ คว่ำค่ะ ดึงนะคะ เราก็กดใช้มือแบบนี้นะคะ เกาะเข้าไปทางใต้ให้โดตึง จากนั้นนะคะ กระทง panettone ก็ใช้ขนาด หนึ่งกิโลนะคะ หรือ สิบหกคูณสิบเอ็ด โดยประมาณนะคะ เนื่องจากเป็นกระทงนิ่มแบบนี้นะคะ เปิ้ลเลยจะรองด้วย พิมพ์เค้กแบบนี้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานและไม่เสียทรง โอเค จากนั้นนะคะเรายก ใส่ลงไปในกระทงเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ให้เขาสูงขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งเซน จะถึงขอบพิมพ์นะคะ ก็ค่อยนำเข้าอบค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นมาเกือบเต็มพิมพ์แล้วนะคะ ก่อนอบนะคะเราจะกรีดด้านบนนะคะ เล็กน้อยค่ะ เพื่อเวลาฟูเนี่ยเขาจะ ได้ฟูตามรอยที่เรากรีดนะคะ ผสมไข่ให้เข้ากันดีนะคะ ทางบางๆด้านบนค่ะให้ทั่ว เปิ้ลโรยด้วยเอ่อ pearl sugar จากนั้นนะคะสามารถนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ ด้านบนสีเข้มไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะเอาออกจากพิมพ์เลย จากนั้นนะคะเราจะใช้ไม้แหลมนะคะ เสียบ ไปนะคะ เพื่อที่จะจับเขาห้อยหัวนะคะ เสียบไม้แหลมนะคะ ให้ทะลุอีก ด้านหนึ่งเลย ค่อยๆเสียบนะคะ จากนั้นนะเราจะเอาเขาห้อยกับหม้อนะคะ คุณจะทำแบบนี้ เอาหม้อนะคะครอบไป แล้วก็กลับตะแกรงค่ะ เพื่อเป็นการเอาห้อยหัวง่ายๆ ไม่ต้องยกนะคะ ห้าเรียบร้อย แบบนี้ นี่เขาก็จะห้อยอยู่แบบนี้นะคะ เราจะห้อยจนกว่าเขาจะเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องค่ะ ระยะเวลาห้อยเนี่ยก็ตั้งตั้งแต่ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เขาก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นดูด้านในกันนะคะ เปิ้ลจะผ่าครึ่งเลยนะคะ ผ่าทั้งกระดาษเลย ดูเนื้อด้านในกันนะคะ นี่ นุ่มฟูเบ้าสวยนะคะ นะความนุ่ม นุ่มฟูเบามากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะทำง่ายๆค่ะ พักแป้งแค่รอบเดียวค่ะทำไม่ยากนะคะ ยังไงวันนี้เปิ้ลก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนกับ panettone หรือ panettone นะคะ ขนมปังสำหรับเทศกาล christmas ค่ะ สวัสดีค่ะ